สวัสดีครับ BZSTUDIO Channel นะครับหรือบอลเป้าบินนะครับวันนี้จะมาตอบคำถามเรื่องหัวคิว The Sun นะครับผมหัวคิว The Sun เนี่ยมีกี่รุ่นนะครับแล้วก็แต่ละรุ่นเนี่ยต่างกันยังไงนะครับ หัวคิว The Sun จะมีทั้งหมด 4 รุ่นนะครับ4รุ่นก็จะแบ่งเป็นเบอร์ M MH Tour Pro แล้วก็ทัวร์นาเมนต์นะครับมาที่รุ่นแรกกัน รุ่นแรกนะครับจะเป็นฉลากขาวนะครับตลับเงินฉลากขาวตัวนี้จะเป็นเบอร์ M นะครับเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ด้วย เบอร์ M ตัวนี้นะครับความหนาแน่นของหัวคิวจะอยู่ที่ 70% นะครับซึ่ง 70% จุดเด่นของมันนะครับก็คือการแทง side spin นะครับการแทง side spin หรือแล้วก็การจับขาวเนี่ยเป็นจุดเด่นของเบอร์ M เลยนะครับเบอร์ M ตัวนี้จะเป็นเบอร์ M ที่ไปโซนในทางนิ่มนะครับนิ่มแต่ไม่ได้มากขนาดนั้นนะครับก็จะเป็นM ที่ นิ่มกว่ายี่ห้ออื่นเล็กน้อยนะครับตัวนี้แต่ว่าเรื่องการ side spin นะครับเรื่องจับขาวดีมากนะครับ ต่อมานะครับ ฉลากส้มตลับเงินตัวนี้นะครับเป็นเบอร์ MH นะครับตัวนี้ความหนาแน่นของหัวคิวจะอยู่ที่ 80% นะครับหรือ 80 หน่อยๆนะครับตัวนี้จุดเด่นของมันก็คือคนที่ชอบออกคิวหนักๆนะครับแต่ว่าไม่ได้ชอบแทง side spin ขนาดนั้นแทง stun หนักๆเนี่ยตัว MH เนี่ยถือว่าเป็นหัวคิวที่ตอบโจทย์มากนะครับแล้วก็ออกได้แน่นจริงๆนะครับ ต่อมานะครับเป็นโทโปนะครับโทโปของผมจะมีฉลาก2ตัวนะครับ2แบบนี้จริงๆมันเหมือนกันนะครับแต่ฉลากสีแดงเนี่ยคือฉลากปัจจุบันนะครับฉลากสีส้มคือฉลากก่อนหน้านี้นะครับ โทโปเนี่ยความหนาแน่นของหัวคิวนะครับอยู่ที่ 100% นะครับแต่ 100% ของโทโปจุดเด่นของมันนะครับก็จะเป็นเรื่อง การแทงหนักนะครับแล้วก็การแทง side spin นะครับ side spin เนี่ยจะด้อยกว่าเบอร์ M เล็กน้อยนะครับแต่เรื่องการแทงหนักแทงหนักด้วยแทง side spin ด้วยนะครับถือว่าตัวโทโปเนี่ยตอบโจทย์ได้มากที่สุดนะครับใน3รุ่นนะครับ3รุ่นนี้นะครับจะมีราคาอยู่ที่350นะครับ1ตลับ2หัวนะครับ ถ้าคนที่ชอบออกคิวหนักด้วยนะครับแล้วก็ชอบให้ขาวแทงชอบแทง side ชอบให้ขาวหมุนหมุนม้วนม้วนนะครับโทโปเนี่ยถือว่าเป็นตัวที่ตอบโจทย์เลยทีเดียวนะครับต่อมาเป็นไฮไลท์นะครับไฮไลท์ของ The Sun เลยคือทัวร์นาเมนต์นะครับทัวร์นาเมนต์นี้จะมีความหนาแน่นหัวคิวที่ 75% จนถึงเกือบ 80% นะครับทัวร์นาเมนต์จะจัดอยู่ในโซนเบอร์ M นะครับซึ่งจะแข็งกว่าเบอร์ M ตัวนี้ขึ้นมานิดหน่อยนะครับแต่ว่าการจับขาวนะครับสามารถจับขาวได้ดีกว่าสามารถแทง side spin ได้มากกว่านะครับซึ่งตัวนี้ ให้ผมเทียบคือเป็นตัวพิเศษของเบอร์ M ขึ้นมาอีกหนึ่งระดับนะครับซึ่งตัวทัวร์นาเมนต์เนี่ยจะมีราคาอยู่ที่500 บาทนะครับ1ตลับจะมี2หัวทั้งหมดนะครับราคานี้จากเดอะซันเลยนะครับโดยตรง ส่วนตัวผมนะครับที่ใช้อยู่ก็คือจะเป็นตัวทัวร์นาเมนต์นะครับซึ่งผมมองว่ามันตอบโจทย์ผมตรงที่ผมเป็นคนที่ชอบแทง power หนักๆ ชอบแทง power shot นะครับแล้วก็อยากคุมขาวได้ด้วย อยากแทงข้อขาวเดินขาวทั่วไปได้ด้วยนะครับ ของผมมันเลยตอบโจทย์ที่ตัวทัวร์นาเมนต์นะครับก่อนหน้านี้เคยใช้โทโปแล้วนะครับก็ค่อนข้างดีเลยนะครับแต่พอ ไม้ผมเปลี่ยนนะครับไม้มันแข็งกว่าเดิมนะครับก็เลย drop ความแข็งของคิวลงมาเล็กน้อยนะครับเลยใช้เป็นตัวทัวร์นาเมนต์นะครับ อันนี้นะครับก็จะเป็นจุดเด่นของแต่ละตัวนะครับแต่ละรุ่นว่ารุ่นไหนจุดเด่นยังไงนะครับหากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย The Sun Snooker Cue ไม้คิวที่มีนวัตกรรมใหม่ที่สุดณตอนนี้และ หัวคิว The Sun มีให้เลือกทั้งหมด 4 แบบเบอร์ M MH Tour Pro และ Tournament ในราคาที่โดนใจและสบายกระเป๋าของทุกๆท่าน สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ LINE balltrp หรือสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยจ้า